หอมสมุนไพรพี่น้อง พี่น้องมาแกงไข่น้ำนำกันเด้อครับ ไข่ทอด อย่าทอดใส่น้ำมันเด้อพี่น้อง ทอดเปล่าๆ นี่ผมทอดบ่ใส่น้ำมัน บ่ซั้นมันสิอมน้ำมัน ก็มีใบมะกรูด มะขามเปียก ตะไคร้ รากผักชี มีข่าด้วยครับพี่น้อง ลูกโดดเพื่อเป็นสีสัน ค้างหม้อไว้แล้ว เดี๋ยวเราสิใส่เกลือไปนิดหน่อยเด้อพี่น้อง ใส่เกลือไปก่อน ประมาณนี้ ตามด้วยแนวแซ่บ ผงชูรส หรือผงนัวเลยพี่น้อง ข่า ตะไคร้ รากผักชี ใบมะกรูด มะขาม ใส่ไปเลยเลยพี่น้อง แล้วก็ปิดฝาไว้ให้มันเดือด ให้พวกสมุนไพรออกก่อน เฮาจั่งเอาไข่ใส่ แล้วก็ชิมรส แล้วก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อเด้อพี่น้อง เอามาเบิ่งกันพี่น้อง ได้ยินเสียงหม้อเดือดแล้วแหละ บกๆ แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องชิมรสชาติเบิ่งก่อนเด้อ หอมขนาดพี่น้อง หอมสมุนไพร โอ้ เข้ากล้อง เดี๋ยวเติมน้ำปลาก่อนพี่น้อง ที่ขาดไม่ได้อยู่อย่างเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาร้าต้มสุก ที่ผมต้มไว้แล้ว โอเค นี่แหละ แซ่บนัวอยู่หม่องนี้แหละพี่น้องเอ้ย ทีนี้ เอา ทุกอย่างโอเคแล้วพี่น้อง ใส่ลูกโดดเข้าไป ลูกโดดนี่บ่ต้องหักนี่ ไว้จับกินขวนมันพี่น้อง นี่ คันมีผักชะโอกชะอมก็ใส่ได้เด้อพี่น้องนี่ นี่แหละ เขาเรียกต้มไข่น้ำของแท้พี่น้อง อย่าทอดใส่น้ำมัน อันนี้ผมทอดใส่กระทะเทฟลอน มันเลยบ่มีน้ำมันพี่น้อง คันพี่น้องบ่มีเทฟลอนก็กระทะเฮาธรรมดานี่แหละ บ่ต้องใส่น้ำมัน หรือซั้นก็สิใส่แค่ทาๆ บ่ให้มันติดหม้อแค่นั้นแหละ พอพี่น้อง โอ้ย บัดนี้ คักคักคักพี่น้องเอ้ย ไข่น้ำ สูตรโบราณ สูตรเดียวในโลกก็ว่าได้พี่น้อง โอ้ นัวขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บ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 แล้ว เอา อยากให้ช่องแก่นกินชมเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง คันเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ด คันเฮ็ดบ่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้เมนู เขาเอิ้นหยัง ต้มไข่น้ำหรือแกงไข่น้ำพี่น้อง เอิ้นบ่ถืกแล้วบัดนี้ แกงไข่น้ำเนาะ ก็เดี๋ยวมีแต่ไปกินนำกันแล้วพี่น้อง บัดนี้ ไปกันเลยครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆ ท่าน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้องเด้อ มา มา มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรของผมเอง สูตรโบราณโบราณ สูตรเดียวในโลกก็ว่าได้พี่น้อง ที่เฮ็ดในช่องนี้ ไข่น้ำพี่น้อง ไข่น้ำ แต่ว่าผมเอาไปทอด ทอดแบบบ่ต้องใส่น้ำมัน บ่ซั้นมันสิ พอเฮามาต้มอะ น้ำมันมันสิฟองฟอด บ่เป็นตากิน มีไข่น้ำ แคบปลาหมึก บ่แม่นแคบหมูนะ แคบปลาหมึก อันนี้แคบรสปลาหมึก อันนี้น้ำพริกกากหมู เพิ่นว่า ผักกาดดอง แบบหวาน มา มา มาพี่น้อง ได้ผักเป็นมะขวิด เหี่ยวๆ แห้งๆ คือเจ้าของเลยพี่น้อง มาหนึ่ง มะพริกลูกโดดมาแกล้ม อันนี้สองหน่วย มาพี่น้อง ข้าวเหนียว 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 มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ทางไกล ทางไกลก็มากินข้าวนำกัน ก่อนกินข้าวก็อย่าลืมฝากนิดนึงพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมคือเก่าเลยพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ มา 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 หิวแล้วล่ะพี่น้อง ซดน้ำก่อน เมื่อกี้ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง ผมมา มันต้องหม้อเลยเย็นแล้ว อุ่นๆ อยู่พี่น้อง โอ้ย อำลำดีดี เปรี้ยวๆ เปรี้ยวมะขามเนาะ แต่แคบหมู เอ้ย แคบน้ำพริก น้ำพริกกากหมู เข้ากันอยู่พี่น้อง เข้ากันเนาะ หอมสมุนไพรพี่น้อง หอมข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ก๋วยจั๊บนี่พี่น้อง จับง่ายพี่น้อง ข่ากินได้พี่น้อง เป็นยา ปางหัว กลางหัว ยำบ่ได้อันนี้พี่น้อง อันนี้ก็แซ่บอยู่พี่น้อง บ่ค่อยมีขายนี่ โอ้ แซ่บขนาดพี่น้อง น้ำต้ม ใส่มะขามเนาะ มันเลยหวาน หวานๆ เอ้ย เปรี้ยวๆ หวานๆ กินง่าย ขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้อง แม่นางน้อย อุ๋งอิ๋ง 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 ปังๆ เด้อลูก คิดดีทำดี มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาเพิ่นว่าพี่น้อง บอสโจลาวว่า เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็คอยติดตามคลิปใหม่ๆ ของผมว่าผมสินำอิหยังมาเสนอ มากินอ้างพี่น้องอีกเด้อพี่น้อง สำหรับนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง ก่อนจากขอให้พี่น้องร่ำๆ รวยๆ มีแต่ความสุขความเจริญ ความทุกข์อย่ามาใกล้ ความไข้อย่ามาเวียน ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาไว้พี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ